ให้ สัญญาปณิธานว่าจะไปร้องใน คลิปสั้นด้วยในตอนกลางวันในตอนที่ครูมีพลังเสียงอาจเป็นคลิปสั้นแล้วก็ค่อยไปฟังเพลงต้นตาลที่สัญญาแต่งเมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับผมเพลงนี้เนาะ สิบหกหรือสิบเจ็ดครับประมาณนี้ครับเก่าแก่กว่าเพลงที่ครูเพลงยกไปตั้งเยอะเลยนะเพลงนี้นะฮะต้น เพลงง่ายๆนะครับทำนองก็จะไม่ซับซ้อนอะไรหรอกเพราะว่าเพลงตอนนั้นมัน ยังคิดได้ยังไงก็เขียนไปอย่างนั้นเนาะครับผม เพราะทำนองเนี่ยมันเป็นอะไรไอเดียออกมาในสมองของเราเองนะครับ ตอนนี้ใส่ทำนองได้แล้วครับผม พิบกาแฟนิดหนึ่งครับยังไม่หมดครับ <coughs> ยามตะวันลับฟ้า เมฆาก็ลอยละล่อง พี่เองนี่ก็ยังคอยน้องพี่เองนี่ก็ยังคอยน้องใจลอยละล่องคอยน้องบ่มา ยามเมื่อพี่ได้รู้โฉมตรูเจ้าหลอกพี่ยา จะไปฟังลำไม่เห็นเจ้ามา จะไปฟังลำไม่เห็นเจ้ามา โอ้การดาปล่อยให้พี่สมสาร สาวเจ้าจำได้ไหมได้ได้ไหมอยู่ใต้ ต้นตาล สองเฮาสัญญาต่อกัน สองเฮาสัญญาต่อกัน ในคืนนี้นั้นว่าจะไปฟังลำ ยามเมื่อลมพัดมา น้องจ๋าใจพี่ถลำ หนุ่มสาวเขาไปฟังลำหนุ่มสาวเขาไปฟังลำ ส่วนพี่ต้องช้ำอยู่ใต้ต้นตาล เพลงนี้จะร้องกลับมาตรงท่อนที่สองนะครับตอนบันทึกเสียงเนาะ ตรงนี้เวลาจะจบเราขึ้นเสียงสูงเลยนะครับผมตอน ส่วนพี่ต้องช้ำ อยู่ใต้ต้นตาลประมาณนี้นะครับตอนจบนะฮะแต่ว่าตอน จบจบครั้งแรกเราไปธรรมดาก่อนเพราะดนตรีต้องมาเล่นเล่น ซ้ำตรงนี้นะเรากลับมาร้องท่อนที่สองเพราะมันเป็นเพลงค่อนข้างไวนะครับถือว่า เพลงประมาณกลางๆนั่นแหละครับถ้าเพลงประมาณกลางๆเนี่ยร้องในจังหวะระดับนี้ก็จะกลับมาร้องท่อนที่ สามหรือท่อนฮุกนะครับ เพราะว่าดนตรีบรรเลงไปปุ๊บก็จะมาท่อนฮุกอีกนะครับอันนี้คือ คือที่ ปฏิบัติกันในยุคนั้นนะครับในยุคนั้นยุคนี้ก็เหมือนกันแหละครับผมก็ประมาณนี้แหละครับ